สวัสดีครับ พบกับรายการให้พี่บอกไมซ์ ใน episode English ดุ๊พบกับพี่นะครับกทาวุฒิคงศรีหรือพี่มิกกี้นะครับ รายการที่ทำให้น้องๆเนี่ยสนุกสนานนะครับไปกับการเรียนภาษาอังกฤษแบบใหม่โดยที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนนะครับ รับรองว่าวันนี้นะครับน้องๆเนี่ยจะไม่เบื่อและไม่ง่วงอย่างแน่นอนครับ วันนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย การทักทายและการกล่าวต้อนรับนะครับ เป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมไมซ์ เป็นยังไงเราไปดูกันเลย
Good morning, Professor Anita. It's my pleasure to meet you.
It's my pleasure to meet you. It's my pleasure to meet you. ประโยคนี้นะครับจะแปลได้ว่า ฉันรู้สึกยินดีที่ได้พบคุณ ในสถานการณ์ที่ต้องขอความช่วยเหลือนะครับ มีแบบไหนบ้างไปดูกันเลย
Excuse me, may I have your name for registration?
Okay, my name is Anita Phaephan.
Excuse me, may I have your name for registration? Excuse me, may I have your name for registration? และในประโยคนี้นะครับ ก็จะกล่าวว่า ขอชื่อในการลงทะเบียนหน่อยได้ไหม ครับ และในประโยคนี้นะครับ ก็จะมีคำศัพท์ที่น่ารู้นะครับ คือ registration นะครับ R E G I S T R A T I O N registration นะครับ ก็คือการลงทะเบียนนั่นเองครับ
Excuse me, would you like more coffee?
Thank you. Yes, please.
Excuse me, would you like more coffee? Excuse me, would you like more coffee? เหตุการณ์นี้นะครับ ก็จะบอกว่า ขอโทษนะครับ คุณต้องการกาแฟเพิ่มไหมครับ
What? Can I help you? I can't connect to the internet.
Can I help you? Can I help you? ประโยคนี้นะครับ บอกว่าฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้ไหม
Excuse me, can I have document for this conference?
Excuse me, can I have document for this conference? Excuse me, can I have document for this conference? ประโยคนี้นะครับก็จะบอกว่า ขอโทษนะคะ ขอขอโทษนะครับ ขอเอกสารในการประชุมในครั้งนี้หน่อยได้ไหม และสำหรับวันนี้นะครับพี่หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้รับความรู้และความสนุกนะครับ ในความรู้ของในอุตสาหกรรมไม้นะครับ ยังไงเนี่ยอยากให้น้องๆเนี่ยติดตามของเราไปเรื่อยๆนะคะ ในรายการให้พี่บอกไมซ์ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย